แต่อยากจะแจกเงินเพื่อที่จะมาทำบุญเราก็จะมีเงินแลกให้เช่นเดียวกันบริการทุกอย่างทุกระดับประทับ
เดียวค่ะ บันทึกภาพแล้วขยับออกมาหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่การกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการ
การจังหวัดสิงห์บุรีท่านวราดิศรอ่อนนุช ท่านโชติวุฒิธนาคมสอนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสิงห์บุรี ท่าน นายอำเภอเมืองสิงห์บุรีท่านผู้บังคับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรี ท่านผู้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขาสิงห์บุรีกับผมในนามของคณะผู้จัดงานขอขอบคุณท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีหล่อเทียนจำนำพรรษาในวันนี้ ในการหล่อเทียนพรรษาในประเพณีเนื่องจากบรรดาวัดต่างๆที่เป็นวัดหลวงทุกวัด หรือถวายเทียนพรรษาแก่พระภิกษุถือกันว่าจะทำให้เป็นผู้ที่มีสติปัญญา ได้เล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นแสดงถึงศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบสานประเพณีที่ดีงาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานประเพณีตามหลักพระพุทธศาสนา และสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้คง อยู่สืบไป
นายอำเภอ เมืองสิงห์บุรีท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสิงห์บุรี และคณะกรรมการจัดงานพี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรี และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมได้รับมอบหมายจากท่านสุเมธ ธีรนิติท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งท่านติดการประชุม ทางไกลกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้บริหาร กระทรวงมหาดไทยนะครับ ครับก็ จากคำกล่าวรายงานนะครับก็จะเห็นว่าทุกภาคส่วนเนี่ยได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับของการอนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นนะครับมีจิตศรัทธาในการร่วมกันทำกิจกรรมทางพุทธศาสนา แต่ก็ยังรวยอยู่นะครับขอให้มั่นคงเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ จำนำพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลเมืองสิงห์บุรีณ บัดนี้ครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวขอขยับสถานที่กันสักนิดนึงนะคะ เรียกว่าการที่เดิน
หนึ่งค่ะ ตีไปแล้วหกครั้งนะคะต้องไปให้ครบเก้าเลยค่ะถ้าอย่างนั้น แรงเยอะค่ะท่านประธาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ประจำจุดด้านบนเวทีนะคะที่ได้เตรียมไว้ให้นะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชนค่ะเรียนเชิญท่านสสโชติวุฒิธนาคมานุสรณ์นะคะเรียนเชิญท่านคณาทิพย์แสงโคตรค่ะ ท่านผอ.กกต.สิงห์บุรีนะคะเรียนเชิญนะคะท่าน พันจ่าเอกองอาจนะคะท่านณัฐกรสิริผ่องแผ้วค่ะท่านนายอำเภอเมืองสิงห์บุรีนะคะท่านวิจิตรเลิศไพบูลย์วงศ์ค่ะท่านอรพันธ์รักถนอมค่ะท่านผู้จัดการธนาคารออมสินค่ะ คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาถ่ายภาพกันเซตแรกก่อนเลยค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ ผู้บริหารสถานศึกษาเชิญค่ะ ผู้บริหารสถานศึกษาเชิญค่ะ ได้ด้านบนยังได้อีกสองที่ ได้ไหมคะ เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ